อัปเดตห้องว่างให้เช่าเข้าใหม่ค่ะ เผื่อใครกำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ อยากได้ห้องกว้างๆ มีสองห้องภายในหนึ่งห้องและยังมีพื้นที่นั่งเล่นหนึ่งห้องน้ำ เผื่อจะหารแชร์กันกับเพื่อนๆนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เพราะวันนี้เรามาปล่อยเช่าให้ในราคาพิเศษไม่แพงนะคะ ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบสาม ตารางเมตรค่ะ เป็นห้อง one bed plus นะคะ แบ่งออกเป็นสองห้องย่อยแยกในหนึ่งห้องและกั้นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่น มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มีแอร์ครบทุกห้องนะคะ แอร์ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนพร้อมฟูกนอนเนี่ยให้ทั้งสองห้องเลย มีส่วนของตู้เย็นแล้วก็ทีวีให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของพื้นที่ห้องก็จะมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงด้วยนะคะ มีหนึ่งระเบียง ตู้เสื้อผ้ามีครบนะคะ มีทั้งสองห้องเลย ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาห้องเช่าอยากได้ห้องใหญ่ ห้องกว้างแบบนี้นะคะ หารแชร์กันกับเพื่อนคุ้มสุดๆเลยค่ะ สนใจเช่าติดต่อมาสอบถามได้เลย คอนโดเข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นห้างบิ๊กซีสะพานใหม่เดินไปหาซื้อของกินของใช้ได้ง่ายเลย แล้วก็ใกล้โรงพยาบาล ซี จี เอส ใกล้ bts สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนส่วนต่อขยายหมอชิดสะพานใหม่คูคต ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ สนใจเช่าทักมาสอบถามด่วนเลยค่ะ